ศักดิ์สิทธิ์กระต้องงดงามโสภา
มาวัดพิพัฒน์มงคลธัญสุนเกษมเปรมปรีมาทุ่งเสลี่ยมวันนี้สุโขทัยธานีละโชคดีมีชัย
มาอธิษฐานขอพรสำเร็จแน่นอนเจริญรุ่งเรือง การงานค้าขายฟูเฟื่องจะไม่ฝืดเคืองเงินทองไหลมา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จำปานิมิตหมายองค์เทพา พุทโธอัญเชิญขึ้นมากราบไหว้บูชาและช่วยดลบันดาล
มาวัดพิพัฒน์มงคลธัญสุนเกษมเปรมปรีมาทุ่งเสลี่ยมวันนี้สุโขทัยธานีละโชคดีมีชัย
มีท่านพ่อขุนงำเมืองและพ่อขุนเรืองอังวะเทพา มาเข้านิมิตบอกว่าเมื่อถึงเวลาจะมีเหตุการณ์สร้างวัดครบสามสิบปีแผ่รัศมีโด่งดังกังวานผู้คนหลั่งไหลกล่าวขานต่างชาติมากันละขอพรพึงใจ
มาวัดพิพัฒน์มงคลธัญสุนเกษมเปรมปรีมาทุ่งเสลี่ยมวันนี้สุโขทัยธานีละโชคดีมีชัย
อายุเกินเจ็ดร้อยปีคู่วัดแห่งนี้หลวงพ่อทองคำขอพรทุกวันเช้าค่ำคุณค่าเลิศล้ำมาศักดิ์สิทธิ์ดังไกล ช่วยดลให้หายจากป่วยหลวงพ่อท่านช่วยปกป้องคุ้มภัยชี้ทางสว่างสดใสร่ำรวยทันใจสมปรารถนา
มาวัดพิพัฒน์มงคลธัญสุนเกษมเปรมปรีมาทุ่งเสลี่ยมวันนี้สุโขทัยธานีละโชคดีมีชัย
มีวิวทิวทัศน์งดงามวัดวาอารามร่มรื่นสบายเชิญชวนท่านมากราบไหว้พื้นที่กว้างใหญ่สวยตระการตาหอคำหลวงโบสถ์เรือนแก้วงดงามเพลิดเพลินวิหารล้านนาเป็นพุทธศิลป์ล้ำค่าเลื่อมใสศรัทธาติดตราตรึงใจ
มาวัดพิพัฒน์มงคลธัญสุนเกษมเปรมปรีมาทุ่งเสลี่ยมวันนี้สุโขทัยธานีละโชคดีมีชัย
สวยงามครับ ขอบคุณมากครับ นางรำมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ผ่านไปนะครับการแสดงรำจากคณะราวข้างบ้านสายยายชี
นางรำมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับชุดต่อไปเชิญเลยครับ
งานวันเกิด ครูบา ญาณทิพย์นะครับ งานวันเกิดครูบาญาณทิพย์นะครับ พามาดูชุดนางรำสวยๆครับ เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ มางานวันเกิดครูบาญาณทิพย์นะครับ มางานวันเกิดครูบาญาณทิพย์ นายกเล็กก็มานั่งชมนะครับ มานั่งให้กำลังใจนางรำนะครับ บรรยากาศครับนางรำนะครับรำถวาย งานวันเกิดครูบาญาณทิพย์นะครับ ชุดนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ ชุดนี้มาจากลำพูนนะครับ ชุดนี้นางรำมาจากลำพูนนะครับ งานวันเกิดครูบาญาณทิพย์นะครับ ชุดนี้มาจากลำพูนนะครับ งานวันเกิดครูบาญาณทิพย์วัดพิพัฒน์มงคลนะครับ
ใจเมื่อยามเห็น แสงจันทร์งามเด่นเมื่อยามส่อง เหล่านกการ่องกลางหน้าหอ
เออ นางรำชุดนี้ครับมาจากจังหวัดลำพูนนะครับ งานวันเกิดครูบาญาณทิพย์วัด พิพัฒน์มงคลนะครับ
ดอกไม้งามซึ้งใจเมื่อยามเห็น แสงจันทร์งามเด่นเมื่อยามส่อง เหล่านกการ่องกลางหน้าหอ ทั้งมอนทั้งของงามตา เธอเป็นหญิงที่งดงามยิ่งนัก ยามเธอยิ้มช่างน่ารักเกินบรรยาย มีความงามทั้งร่างกายและจิตใจ ยามไกลไกลไม่หลงไหล ไม่รู้ เธอ เปรียบเป็นนางฟ้า ที่ล้ำค่ายิ่งกว่างานใด ด้วยผลบุญมาแต่ชาติปางไหน สวรรค์คงเป็นใจให้เธอ สาวงามลูกแม่จามเทวี สาวลำพูนเมืองที่อยู่แดนไกล ใครเห็นต่างซาบซึ้งตรึงใจ จะไม่ลืมนางในใจนางนี้เลย
กล้ารอ อยู่ตรงนั้นน่ะดีแล้ว
เธอเปรียบเป็นนางฟ้า ที่ล้ำค่ายิ่งกว่านางใด ด้วยผลบุญมาแต่ชาติปางไหน สวรรค์คงเป็นใจให้เธอ สาวงามลูกแม่จามเทวี สาวลำพูนเมืองที่อยู่แดนไกล ใครเห็นต่างซาบซึ้งตรึงใจ จะไม่ลืมนางในใจนางนี้เลย
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีมีความสุขครับผม